นะ อันนี้หนึ่งจาน จานประมาณสองกิโล ป้าด มันประมาณสองกิโลแต่มันประมาณสองกิโลครึ่งเลย ตัวนี้น่าจะสองกิโลนะป้าด นะหมูสามร้อยไหม เดี๋ยวอุ้มจะเฮ็ดอัน เนื้อแดดเดียวนะคะเนื้อหมูแดดเดียวตัวนี้จะเก็บเอ่อหั่นแล้วจะเอาเก็บไว้ ถ้าใส่อ่าหมกหน่อไม้แกงขี้เหล็กแกงอ่อมไปแซ่บ นี่ไว้ถ้าเฮ็ดซุปนะคะน้ำซุปคุ้มค่าขนาดเลย โอ้ my god เยอะแยะคุ้มคุ้มคุ้มนะ เดี๋ยวมาเบิ่งอุ้มเลยอ่าไผ่เห็ดหมูแดดเดียวนะคะแซ่บๆน้ำกัน อันนี้ตำพริกไทยกระเทียมแล้วก็น้ำตาลใส่นี่เนาะจ้ะ ตำใส่นี่เลยตำใส่ครกเลย เอาหมูที่เฮาหั่นลง ลงครกเลยจ้ะ ผงปรุงรสใส่นะคะ เกลือนะคะ สองช้อน สามช้อน น้ำมันหอยนะคะ ใช้น้ำมันหอยเนี่ยเฮ็ดให้หมูนุ่มนะคะ สาม สี่ประมาณนี้ซอสปรุงรสฝาเขียว สอง สี่ พอได้แบบนี้แล้วตำจ้ะ ใส่วิธีตำค่อยๆตำนะคะ ต้องคน ตำคือบักหุ่ง ค่อยๆตำเพราะว่าจะเฮ็ดให้หมูนุ่มพอ ตำค่อยๆ เอาเสร็จแล้ว ค่ะใส่กะละมังแบบนี้พอได้หมูแบบนี้พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจังเอาไปตากแดดนะคะ แดดเดียวก็พอแล้วนะคะ